ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มอบเสื้อเปิดตัว สมาชิกพรรคจำนวน หก คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายวันอยู่บำรุง อดีตสสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย สอง นายอัมพลขำวิไล สาม ร้อยตำรวจตรีมณฑลโพคาย สี่ นายซอบรีหมัดหมัน ห้า นายชาลีฟุดดิน สารีมิง และ หก นายพยมพรหมเพชร อดีตสสพรรคพลังประชารัฐ ด้านนายวันค่ะ ให้สัมภาษณ์หลังสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐว่า มีเพื่อนๆหลายท่านติดต่อมาชวนเข้าพรรคหลายพรรค แต่สักพักก็เงียบหายไป ไม่ทราบโดนใครแตะเบรกมา จนกระทั่งที่ตนไปลาออกจากสมาชิกเพื่อไทย ที่กกต.ก็มีนายสามารถเจนชัยวิจิตรวานิช อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ถามตนว่าไม่อยู่กับพลเอกประวิตรหรือไม่ ตนถามทันทีว่าลุงป้อมจะรับตนหรอ หลังจากนั้นก็โทรมาหาและเรียกให้เข้าไปพูดคุย ซึ่งประโยคแรกที่เข้าไปพบ คือยินดีต้อนรับเข้ามาทำงานด้วยกัน ตนเองซาบซึ้งและประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเหมือนหนีร้อนมาพึ่งเย็น ลุงป้อมใจใหญ่ ใจกว้าง ใจถึงพึ่งได้จริงๆ